Toyota vios หนึ่งจุดห้า รุ่น mid ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้ราคาเปิดขาย สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ อยู่ที่ประมาณเดือนละ หกพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ คันนี้ได้ตัว mid มาเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ไฟ daytime นะ คันนี้นะคะได้เบาะหนังแล้วนะคะ ข้างในจอ touch screen มีกล้องถอยหลังนะคะ กระจกปรับไฟฟ้ารถปี สองพันสิบเก้า ไมล์ใช้ไป หนึ่งแสนห้าพัน กิโลเมตรนะ ใครกำลังมองหา Toyota vios ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพันเจ็ดร้อย นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะ อย่าอย่าพลาดชมในคลิปเต็มกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับ vios มือสองตั๊กเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พามาชมรถเข้าใหม่นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ได้หน้าใหม่นะคะ ตัว mid เลยนะ คันนี้เป็น Toyota vios หนึ่งจุดห้า รุ่น mid ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคาขาย สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ไมล์ใช้ไป หนึ่งแสนห้าพัน กิโลเมตรนะคะ คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ แปดสิบสี่ งวดผ่อนอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย บาทนะ คันนี้นะคะเป็นรถปลดประจำการสำนักงานนะคะ ไมล์นะคะ แท้นะ เช็คประวัติศูนย์ได้ทุกระยะทุกหมื่นโลเลยนะคะ คันนี้ใครกำลังมองหา Toyota vios นะคะ ไว้ใช้งานใช้ในครอบครัวนะ ขอแนะนำคันนี้เลย ราคาไม่แพงนะคะ ตกผ่อนเดือนละ หกพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะ ตอนนี้นะคะ ตักอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ อยู่ที่เขตมีนบุรีนะ วันนี้พามาดูรถเข้าใหม่คันนี้เลย Toyota vios หนึ่งจุดห้า รุ่น mid ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ซื้อรถกับเราไว้วางใจได้เลยนะคะ ที่ร้านนะคะ รับประกันรถไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำนะคะ ตัดต่อโครงสร้างแน่นอน เล่มไม่มีชำรุดสูญหายกันเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลใจใดๆนะ ลูกค้านะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยหรือว่ารายได้สองเท่าของค่างวดซื้อคนเดียวจบเลยนะคะอ่ะพามาดูในส่วนของ Toyota vios คันนี้กัน ใครกำลังมองหา vios ไว้ใช้งานขอแนะนำเลย อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลลิตรนะคะ อยู่ที่การขับขี่ของ ลูกค้าด้วยนะคะ ดูในส่วนของด้านหน้ากันบ้าง ด้านหน้าตรงนี้นะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Toyota สีโครเมียมนะ กระจังหน้าตรงนี้เป็นสีดำเป็น No Black นะคะ อ่าไม่มีร่องรอยริ้วรอยเลยนะคะ รถสภาพสวยกริบเลยนะ ได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ แปดกไก่สศลาห้าสองเจ็ดเจ็ด กทมนะคะ คันนี้เป็นตัว mid ตัวกลางนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ นะดูด้านหน้ากันมาที่ส่วนของไฟหน้ากันก่อน ไฟหน้าตัวนี้นะคะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ อ่าเป็นโปรเจคเตอร์แต่ตรงนี้จะมีไฟ light guiding ด้วยนะคะ โคมสวยๆแบบนี้เลยมีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมนะคะ ให้ลูกค้าดูเลยไฟแท้ไฟเดิมของ Toyota เลยนะ ถัดลงมาถัดลงมาจะเป็นไฟ Daytime Daytime ตรงนี้เป็น แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะ ใครกำลังมองหารถไว้ใช้งาน Toyota Vios คันนี้นะคะ ตอบโจทย์กันเลยนะคะ ผ่อนอยู่ หกพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะ คันนี้นะคะ กระจกเช็คมาให้แล้วนะคะ เป็นกระจกเดิมทุกบานเลยนะคะ กระจกเดิมแท้ของ Toyota ทุกบานเลยนะอ่ากระจกหน้านะคะ ตัวนี้เป็นกระจกพิเศษนะคะ เป็นกระจกสองชั้นนะคะ เป็นกระจกอะคูสติกกลาสนะคะ เป็นกระจกซับเสียงกันเสียงได้ดีนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวให้ลูกค้าดูกันอ่านี่ค่ะ เป็นกระจกซับเสียงได้ดีนะคะ เป็นกระจกสองชั้นนะ จะมีอยู่ในรุ่นไฮแล้วก็รุ่นมิดนะคะ ตัวนี้ กระจกมองข้างเป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ที่ด้านข้างนะ ดูชุดสีนะคะ สวยๆแนบสนิทแบบนี้เลย ไม่มีร่องรอยริ้วรอยการบุบนะคะ เป็นรอยลักยิ้มแก้มบุ๋มนะ สันเหลี่ยมคมเหลี่ยมสันกระโปรงด้านหน้านะคะ สวยๆกันแบบนี้เลย ไม่มีร่องรอยริ้วรอยกันเลยนะคะ ซื้อรถที่เพชรยนต์ของเรานะไว้วางใจได้เลยนะคะ เรื่องการรับประกันคุณภาพนะคะ ลงในสัญญาซื้อขายให้เลยนะ ไปดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างมาดูในส่วนของล้อนะล้อตรงนี้เป็นล้อเดิมของ Toyota เลยนะคะให้ลูกค้าดูกันเลยชัดๆนะคะ เป็นแม็กขนาดขอบ สิบห้า นิ้วนะคะ แม็กเดิมแม็กแท้กันเลยนะ ชอบชอบสวยๆนะคะ สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อตักมาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง หก เก้า สาม ห้า เก้า นะคะ คันนี้นะคะ เติมน้ำมันเบนซินนะคะ ได้ถึง อี แปดสิบห้า เลยนะคะ Toyota Vios นะ มาดูในส่วนของท้ายรถกันบ้าง ตัวนี้นะคะ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี มาแล้วนะคะ มีคิ้วโครเมียมตรงนี้เลย ถ้าตัวมิดจะเป็นคิ้วโครเมียมตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นตัวไฮเหลี่ยมสันตรงนี้ค่ะ คิ้วฝากระโปรงตรงนี้จะเป็นสีโครเมียมทั้งหมดนะ คันนี้มาพร้อมกับกล้องถอยหลังด้วยนะคะ สภาพสวยๆกันแบบนี้เลยนะ ใครกำลังมองหานะคะ Vios ตัวมิดนะคะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ไมล์ไม่เยอะนะคะ แล้วก็ราคาสมเหตุสมผลนะคะ สภาพสวยๆกันเลยนะคะ ด้านข้าง ไปดูด้านในกันบ้างค่ะด้านในนะคะ ด้านในตรงนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังมาเลยนะ ตัวมิดก็ได้เบาะหนังมาแล้วนะคะ ดูเบาะเด้งๆดีๆแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลย ตะเข็บเนียบๆกันเลยนะคะ สภาพสวยเดิมกันเลย อันนี้ด้านหน้าเนาะ พาดูเบาะด้านหลังกัน เบาะด้านหลังก็สวยเดิมเลยนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่มีใครจองเลยนะ สนใจติดต่อตักมาได้เลยนะคะ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง หก เก้า สาม ห้า เก้า นะคะ ตรงที่เบ้ามือจับตรงนี้นะคะ เป็นสี rose gold นะคะ ทั้งสี่ตำแหน่งเลย ไปดูในส่วนของด้านในกันบ้าง ตัวนี้มีออปชันอะไรบ้างนะคะ คันนี้นะคะ Toyota vios หนึ่งจุดห้า mid นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะ ราคาขาย สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไมล์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน กิโลเมตรเหมือนที่แจ้งไว้นะคะ หาไมล์ชัดๆกันแบบนี้เลย จอตรงกลางนะคะ เป็นจอทัชสกรีนนะคะ เป็นมีกล้องถอยหลังในตัวด้วยนะ แล้วก็เป็นแอร์ตรงคอนโซลกลางนะคะ อ่า แล้วก็เป็นมาถึงตัวระบบปรับแอร์จะเป็นระบบดิจิตอลนะคะ เกียร์เป็น ซี วี ที นะคะ ขนาด เจ็ด สปีด อ่า เป็นระบบ เจ็ด สปีดนะคะ คอนโซลตรงกลางสวยๆ สีดำแบบนี้เลยนะ ได้พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ แอร์แบ็กคู่หน้านะคะ สภาพสวยๆ แบบนี้เลย ตัวนี้มีออปชันนะคะ อ่า อันนี้ตัวเปิดปิดกระจกตัวไฟฟ้านะคะ แล้วก็ตัว กันล้อลื่นไถลนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นตัวระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ตัวเปิดปิดกระจกเป็นออโต้หนึ่งบานนะคะ ตรงคนขับเลยนะ สภาพสวยๆ เดิมๆแบบนี้เลย หลังคาไม่มีร่องรอยริ้วรอยของยันนะคะ ตรงนี้เป็นรถปลดประจำการสำนักงานนะคะ สภาพสวยเนียนกริบเลย เดี๋ยวพาดูตัวโครงสร้างกันนะคะ ที่นี่รับประกันด้วยว่าโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมานะคะ ให้ดูในส่วนของขอบประตูกันขอบหัวน็อตกันนะคะ ดูหัวน็อตต่างๆเลย สภาพสวยเดิมนะคะ มั่นใจได้เลยนะ ซื้อรถกับเพชรยนต์ของเรา เราเปิดมามากกว่า ยี่สิบสาม ปีนะคะ ให้ดูขอบประตูเลยขอบแท้ขอบเดิมนะคะ สภาพสวยแบบนี้เลย มาดูในส่วนของตัวคานรถกันบ้างนะคะ ผู้ผิดค่ะเป็นตัวเม็ดเม็ดอาร์คนะคะ เม็ดอาร์คเดิมขอบประตูเนาะ แกะให้ดูกันชัดๆเลย อ่าอันนี้เป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัวมิดนะคะ ตัวกลางราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ให้ดูโครงสร้างกันชัดๆแบบนี้เลย ดูหัวน็อตนะคะ อันนี้ หัวน็อตประตูนะคะ ฝาประตูเสาบีนะคะ สติกเกอร์อยู่ชัดเจนเลย ดูด้านหลังกัน ด้านหลังก็สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ มั่นใจได้นะคะ เรารับประกันลงในสัญญาซื้อขายเลยนะ หากลูกค้าซื้อไปแล้วไปตรวจเจอนะคะ รถมีชนหนักมานะคะพลิกคว่ำมานำมาคืนได้เลยนะคะ ทางร้านรับซื้อคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อันนี้รอยเม็ดอาร์คด้านหลังนะคะ ตรงนี้จะมาจาก robot ของโรงงานเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีชนมีอะไรขึ้นมาเนี่ย ตรงนี้เลียนแบบได้ยากนะคะ เราจะดูรู้นะ สภาพสวยๆกันเลย เดี๋ยวพาไปดูฝากระโปรงท้ายกันค่ะ ค่ะพาในดูในส่วนของฝากระโปรงท้ายกันนะคะ ให้ดูกันชัดๆเลย หัวน็อตชัดๆกันแบบนี้เลยนะคะ สวยๆกันเลยไม่ต้องกังวลใจนะคะ ซื้อรถกับเรานะ มั่นใจในคุณภาพได้เลย ตอนนี้นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ ดูหัวน็อตต่างๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ใครจะซื้อไปใช้ในครอบครัวนะ สภาพคันนี้สวยๆกริบๆกันเลย ดูกันชนท้ายนะคะ สวยชัดแบบนี้เลยค่ะ ที่เก็บยางอะไหล่ดูเลยค่ะ เดิมจากโรงงานนะคะ ยางอะไหล่ครบอุปกรณ์ครบเลย แม่ลงแม่แรงนะคะ ครบหมดนะคะ สภาพสวยเดิมแบบนี้เลย ซื้อรถกับเรานะคะ มั่นใจได้เลยนะ ตัวนี้นะคะ น้ำมันเติมได้ถึง อี แปดห้า กันเลยนะคะ ประหยัดประหยัดน้ำมันกันไปเลยประมาณ สิบห้า อ่ะ อัตราอัตราเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลลิตรนะคะ เดี๋ยวตั๊กพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันนะคะ ค่ะ มาดูในส่วนฝากระโปรงด้านหน้าห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ให้ดูหัวน็อตก่อนเลยนะคะ อันดับแรกนะ หัวน็อตเดิมๆสวยๆ ไม่มีไขกันเลยนะคะ ไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะ สติกเกอร์เดิมจากโรงงานนะคะ ดูคานหน้านะ อันนี้เขาเรียกคานหน้านะคะ นี่คานหน้า ตรงๆชัดๆแบบนี้เลย อันนี้คานหม้อน้ำนะคะ จะมีสามชิ้น คานหม้อน้ำสีเดียวกันหมดเลยนะคะ ไม่หัวน็อตไม่มีร่องรอยการแกะเลยนะ ดูหัวโช้คนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลย ดูน็อตด้านในนะ สภาพสวยกริบเลยนะคะ คันนี้ราคาขาย สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเดือนละ หกพันเจ็ดร้อย บาทนะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะคะ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ขนาดสี่สูบนะคะ สภาพสวยแบบนี้เลย ให้ดูเลยนะคะ ตัวเครื่องไม่มีร่องรอยการแกะการไขเลยนะ เครื่องเดิมนะคะ ไม่มีร่องรอยของน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆเลย ลูกค้าซื้อไปนะ เข้าเช็คศูนย์ตามระยะนะคะ ใช้ได้อีกเป็นสิบปีกันเลยนะคะ คันนี้ คันนี้สภาพนางฟ้าสวยจริงนะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อตักมาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง หก เก้า สาม ห้า เก้า นะคะ ดูฝากระโปรงกันบ้างนะคะ สวยๆชัดๆแบบนี้เลย ไม่มีร่องรอยริ้วรอยของการทำสีนะคะ อ่า ได้สีเดิมเลยนะคะ จากโรงงานเลยนะ ตัวนี้สติกเกอร์ยังอยู่ครบนะคะ ช่องระบายอากาศนะ ซีลเดิมจากโรงงานที่ขอบประตูขอบฝากระโปรงนะคะ สวยชัดแบบนี้เลย สนใจติดต่อกันมาได้เลยนะคะ คันนี้เป็น Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะ ราคาขาย สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน กิโลเมตรนะ เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ ผ่อนได้ยาวๆ แปดสิบสี่ งวดกันเลยนะ ตกอยู่ที่ประมาณ หกพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจติดต่อตักมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง หก เก้า สาม ห้า เก้า นะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้ใครถูกใจคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตักด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปที่ตักมารีวิวรถเข้าใหม่ให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ